นี่ อ่า อธิบาย ย้อนกลับมานี่ก่อนหนึ่งกิเลสสองอาสวะสามอวิชชา เขาเป็นอย่างเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน นะแต่ว่าเขาทำต่างหน้าที่กัน นะ มีสามอย่างสามชื่อ แต่ก็อันเดียวกัน กิเลสอาสวะอวิชชาเนี่ยคืออย่างเดียวกัน อย่างอาสวะเนี่ยเป็นพลังเป็นอำนาจ อวิชชาก็เป็น เป็นตัวที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารอวิชชาเนี่ย กิเลสเนี่ยก็ชื่อรวมๆทั้งหมดนั่นเองขออนุญาตแล้วครับ <coughs> อันนี้นะเข้าใจหน้าที่ของกิเลสอาสวะอวิชชาแล้วนะ และไอ้ตอนเนี้ย เวลาที่อวิชชาเขาสร้าง สังขารเนี่ยอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยคือสังขารเนี่ย สังขารอย่างเดียวเนี่ย มันไม่สมบูรณ์แบบ จำเป็นจะต้องหานามมา แล้วก็อำนาจจัดสรรสามอย่างเนี่ย ก็ไปสร้าง เอ่อสร้างกับดักอะ ก็เรียกว่า สร้างกับดักเหมือนนายพรานไปสร้างกับดักไว้ในป่านะ อันเนี้ย กิเลสอวิชชาอาสวะเนี่ยก็ไปสร้างหลุมดำอันนี้อุปมานะ อ่า หลุมดำ หลุมดำอ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังหลุมดำในจักรวาลนั่นนะ อืม ให้ดู นี่สมมุติเอาเลยนะ ในนอกโลกเราก็มีเป็นจักรวาลใช่ไหม และในจักรวาลจะมีหลุมดำหลุมดำที่หมุนวนอยู่ตลอดเนี่ยนะ อันนี้สมมติให้เป็นอำนาจของอาสวะของกิเลสและคือของอวิชชาเนี่ย เขาไปสร้างกับดักไว้ แล้วก็ ในจักรวาลเนี่ยมันมีธาตุบริสุทธิ์เยอะแยะหมดเลยธาตุบริสุทธิ์อะ ธาตุบริสุทธิ์นะ มากมาย ในจักรวาลจะมีธาตุบริสุทธิ์มากมาย แล้วก็ ธาตุธาตุบริสุทธิ์ได้มีการโคจร ผ่านมาทางหลุมดำเนี่ย ก็มาตกอยู่ในรัศมีของหลุมดำเนี่ย แล้วก็พาให้หมุนวน ดูดลงมาแกนกลางเนี่ย แกนกลางของหลุมดำเนี่ย แล้วก็ลูดมาที่โลกมนุษย์เนี่ย โลกมนุษย์เนี่ย ขั้นมาโลกมนุษย์แล้วก็อยู่ใต้อำนาจ ของอาสวะ แบ่งเป็นสองชื่อ